เอเนี่ยกำลังโคกะโหลกผู้ชายอยู่
เดี๋ยวนะฮะโค
โคกะโหลก
โคกะโหลก
support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ
น่าจะทางซ้ายเนี่ยครับ
แน่ใจนะไอ้สัตว์
ชัดครับ
จงไปจัดการพวกมัน
จัดการมันเลยยัง เอาไงต่อดีวะพี่ลุยแม่งดีวะแต่ไม่ก่อนหลังพี่ไว้ ตรงนี้เลยครับที่พวกมันหลอกผมมาโคกะโหลกอะครับ
แล้วโคกะโหลกคืออะไรล่ะ
พูดได้แล้วครับ
ได้สิ อุ้ยตาย